ครับก็มี tips and tricks เล็กๆ น้อยๆ นะครับ กับ feature ของ S Pen หลักๆ ที่ผมใช้งานประจำนะครับและอยากจะเอามาแชร์ให้ลองใช้งานดูนะครับ ไหนๆ เรามีโน้ตแล้วเราก็จะต้องใช้งานให้มันได้อย่างเต็มที่นะครับ อันแรกเลย S Pen ของเรานะครับสามารถที่จะเปิดกล้องได้นะครับ ดึง S Pen ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ กดปุ่มบนตัว S Pen ค้างเอาไว้นะครับ จะเป็นการเปิดกล้อง หลังจากเปิดกล้องแล้วเนี่ยเรากดอีกปุ่มตรง S Pen อีกทีหนึ่งนะครับ1ครั้งเท่านั้นเพื่อเป็นการถ่ายรูปนะครับ เมื่อเราอยู่ในโหมดกล้องแล้ว สามารถกดปุ่มบน S Pen แช่ไว้ได้นะครับ แล้วตวัดมันลงหรือตวัดมันขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสลับกล้องหน้ากับกล้องหลัง รู้สึกเหมือนเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับ ประมาณนั้นเลยครับ ในส่วนของ feature ที่ 2 นะครับ S Pen สามารถกด play and pause หรือเล่นหรือหยุดวิดีโอของเราได้นะครับ โดยที่กด 1 ครั้งเป็นการเล่นหรือหยุดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถกดปุ่ม S Pen ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ตวัดมันขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มเสียงหรือตวัดมันลงเพื่อเป็นการลดเสียงนะครับ และยังสามารถตวัดไปซ้ายหรือไปขวาได้นะครับ การตวัดไปขวาก็คือการที่จะ skip ไปคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าตวัดไปด้านซ้ายนะครับ เป็นการกลับไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สะดวกมากๆเลยเวลาเรานั่งดูหนังอยู่บนโซฟาแล้วเราไม่อยากจะหยิบมือถือมาเราต้องไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ใช้ S Pen feature ถัดมานะครับ นั่นก็คือ feature ยอดฮิตของ S Pen Smart Select นั่นเองครับ Smart Select เนี่ยมันก็จะช่วยให้เวลาเราต้องการที่จะ cap screen นะครับ แล้วเราต้องการที่จะ crop มันเหลือแค่ในส่วนที่เราต้องการเนี่ยลากใน area ที่เราต้องการจะ crop ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมากด crop อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ S Pen ที่จะไฮไลท์หรือวงกลมในจุดที่เราต้องการจะ สื่อสารกับคนที่เราส่งให้ดูนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ Smart Select เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ cap screen แล้วก็แปลงไฟล์ให้มันเป็น GIF ได้เลยนะครับ เป็น short video แล้วเราก็สามารถแชร์ไฟล์วิดีโอเนี่ยผ่านใน Line หรือผ่านใน Facebook ได้นะครับ เป็นวิธีง่ายมากในการ create GIF ของเราเองจากวิดีโอที่เราดูอย่างเช่นจาก YouTube หรือใน Netflix ครับ นอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถที่จะเขียนหรือวาดรูปเพิ่มบน GIF ที่เราแคปมาแล้วนะครับ และเพื่อที่จะส่งต่อได้นะครับ สะดวกมาก ๆ เลย มาถึงฟีเจอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ฟีเจอร์นี้มาใหม่นะครับใน Galaxy Note นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ Live Translation นะครับ เวลาเราเปิดเว็บไซต์ต่างประเทศดูอย่างเช่นเว็บไซต์อันนี้คือเว็บไซต์ของ ASICS ญี่ปุ่นนะครับ เราก็แค่เปิดฟีเจอร์ตัว Live Translation แล้วก็เอา S Pen นะครับไปวางไว้บน text area ที่เราต้องการจะให้แปลนะครับ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะแปลทั้งประโยคนั้นมาให้เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกด copy and paste แล้วก็ไปเปิดหน้า Google Translate แล้วก็ไป paste ใส่แล้วก็กดแปลนะครับ แล้วเราก็จะจำไม่ได้แล้วว่าตรงนี้มันมาจากหน้าไหนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากๆสำหรับคนที่ต้องสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับฟีเจอร์หลักๆของ S Pen ที่ผมใช้ประจำนะครับ ยังไงก็เอาฟีเจอร์พวกนี้ไปลองใช้งานดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้การใช้งานโน้ตของทุกๆคนเนี่ยสนุกมากขึ้นครับ